สวัสดีทุกคนครับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำนะครับขั้นตอนนะครับ การขอนะครับเปลี่ยนมิเตอร์ไฟฟ้านะครับหรือหม้อแอมป์ที่เรารู้ๆกันนะครับหรือที่เราเรียกกันว่าหม้อแอมป์ไฟฟ้านั่นเองนะครับจาก 5 แอมป์นะครับเป็น 15 แอมป์นะครับอันนี้เปลี่ยนการไฟฟ้าเข้ามาเปลี่ยนให้เป็น 15 แอมป์เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปดูในบ้านกันนะครับว่ามี ระเบียบอย่างไรนะครับ มาดูภายในบ้านกันครับว่าเราต้องเตรียมตัวยังไงนะครับก่อนอื่นเราก็ต้องไปแจ้งเรื่องกับทางการไฟฟ้าก่อนนะครับว่าเราจะขอเปลี่ยนมิเตอร์จาก 5 แอมป์เป็น 15 แอมป์นะครับเขาก็จะบอกให้เราเตรียมตัวมานะครับหลักๆก็จะมีตู้คอน sumer นะครับจะต้องเป็นตู้คอน sumer แบบนี้นะครับเนาะแล้วก็จะมีตัวกันดูดนะครับเนาะ หนึ่งคือตัวตู้คอน sumer แล้วนะครับสาย main นะครับถ้าเป็นสายอลูมิเนียมจะต้องเป็นสายเบอร์ 25 นะครับแต่จากชายคาลงมาตู้คอน sumer จะต้องเป็นสายทองแดงนะครับอันนี้เป็นอัปเดตใหม่ล่าสุดหรือเปล่าไม่รู้นะครับ จากชายคานะครับลงมาตู้คอน sumer จะต้องเป็นสายทองแดงเบอร์ 16 นะครับแล้วก็เอา neutral ลงบาร์กาวให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ลิงก์ neutral นะครับลงมาที่ circuit ตัวใหญ่ตัวนี้นะครับ ส่วนสายลายของเราก็จะลงมา circuit เลยนะครับนะ แล้วก็จะต้องมีสายกาวนะครับคือเส้นนี้สายกาวเบอร์ 10 นะครับเดินลงดินตอกแท่งกาวให้เรียบร้อยนะครับ หลักๆก็จะมีประมาณนี้ครับตู้คอน sumer นะ